เดี๋ยวเราจะเก็บไปกินกันนะคะ เราเลือกลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้นะคะ เราจะมาเก็บแอปเปิลกัน ไปกินกันนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ มันอันนี้ก็จะอยู่ต้นข้างถนนเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ มีหลายกิ่งนะคะ นี่นะคะ มันก็จะดก เดี๋ยวเราจะเก็บ นี่นะคะ เราจะเก็บไปกินกันนะคะ นี่นะคะ เต็มเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้เต็มเลยนะคะ กำลังกินนะคะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมากินแอปเปิลนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มนะคะอันนี้ใส่รสดีนะคะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมา เราจะมากินลูกแอปเปิลที่เราเก็บกันมานะคะ
น้ำพริกกับเกลือเป็นพริกเกลือรสดีนะคะและอันนี้ก็เป็นลูก
มาเลยค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ
เอ่ออะเกรสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกพุทราที่เคยกินไปรอบที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกมันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันวันนี้นะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็จะมีสองอย่างนะคะ สามอย่างนะคะ อันนี้นะคะคือแอปเปิลนี่คือเก็บมาสดๆจากต้น นี่เก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าเราจะมานั่งกินกันนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ มันจะยังไม่ได้แก่นะคะ มันก็เลยออกฝาดๆหน่อย แต่ก็อร่อยนะคะ เปรี้ยวๆฝาดๆ เราจะมากินลูกพุทรานะคะ อันนี้ลูกใหญ่นะคะ เนื้อเยอะ ไม่ลูกใหญ่ นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ